สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตปรับตัวลดลงเนื่องมาจากได้รับแรงกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐวันนี้นะคะติดตามการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเพื่อจับสัญญาณทิศทางนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดในขณะที่เงินบาทนะคะเช้านี้อ่อนค่าจากเมื่อวานสู่บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดสองสอง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นปัจจัยบวกต่อทองในประเทศ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำคาดจะเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์โดยตลาดนะคะติดตามอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐทั้งดัชนีราคาผู้บริโภคและดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนเมษายนทั้งนี้คาดว่าราคาทองคำนะคะจะปรับขึ้นทดสอบแนวต้านสำคัญนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้ในระยะถัดไปแต่คาดว่าจะมีแรงเทขายออกมาอย่างมาก และหากผ่านไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญแนวรับนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญและแนวรับถัดไปนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท สามสิบหก สตางค์ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็คงที่จากที่ปิดตลาดไปเมื่อวานในช่วงเย็นนะคะแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้ชมรับฟังเป็นช่วงๆนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ